กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกคนนะครับผม <laughs> ทุกท่าน ต้องเริ่มแรกกับพิษแล้วข่อยโอ้ นะครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม มาพบมาพ้อกันครับ อันคนขายรถบางสะพานนะครับผม นะ เป็นไผไปบ่ได้นะครับผมก็ ที่ที่เก่านะครับที่วัดเนี่ยครับ วัดเขาโบสถ์นะครับผม ที่วัดเขาโบสถ์อารามหลวงนะครับผม นะครับ ที่เก่าแต่เดี๋ยวนี้ก็เวลาก็ประมาณ ก็น่าจะหกโมงแล้วใกล้แล้ว นะครับผม นะ มาบอกกันตามเคยนะครับถ้ามีรถ สวยๆพอใส่ ราคาหลักหมื่นมาหรือว่าหลักแสนก็บางเทีก็มี ก็สิเอามาให้พบมาให้เจอกันนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Honda City นะครับผม เป็นท้ายซีนะครับผม ปีเก้าเจ็ดนะครับผมปีเก้าเจ็ด นะครับ เบิ่งรอบคันไปก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งรายละเอียดอีกทีนะครับ แต่ทรงดีครับทรงหล่อนะครับผมใส่น้ำมันอย่างเดียวนะครับน้ำมันล้วนนะครับผม อืมมันอาจจะเคยติดเตียนมานะครับผม นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องน่าจะพันห้านะครับผม เครื่องพันห้า แต่งรอพอประมาณนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับผม รถพอใส่ราคาถูก นะครับผม ทรงดีรูปรูปทรงสวยงามครับผม แม็กใหม่ๆครับผม แม็กกับยางนี่พอใส่เลย นะครับผม แต่แม็กก็คุ้มแล้วครับผม <laughs> แต่แม็กก็คุ้มแล้ว แม็กยังใหม่ๆเลย นะครับผม น่าจะเป็นดิสเบรกซี่ล้อนะครับผม ดิสเบรกซี่ล้อ รา ราคา ผมเปิดไว้อยู่หกหมื่นเก้าครับ ถือว่าถือ รถก็เอาพอใส่นะครับผมถือก็มอใส่อีกแต่มารับเองนะครับผมแต่ว่าแต่ไปส่งให้กับประมาณเจ็ดหมื่นสอง แต่ว่า บ่ตำหนิติดอิหยังหลายก็ มาเบิ่งครับผม มาชมมาเบิ่งกันได้นะครับผม ก็เบิ่งตามภาพ ที่ผมถ่ายนี่แหละ เบิ่งตามภาพที่ผมถ่ายได้เลย ก็บ่แนะนำสำหรับผู้ที่ตีนั่นตีนี่นะครับผมผมขายรถ ราคาหลักหมื่นแล้วก็รถรถรถเก่านะครับผมผมบ่ได้ขายรถป้ายแดงนะครับผม ถ้าตีนั่นตีนี่ว่านั่นว่านี่ก็ ผม เรียนเชิญให้ออกป้ายแดง <laughs> เพราะว่าถึงถึงสิไปหาซื้อไสมันก็ บ่ หาบ่ได้หรอกครับที่ว่าสิ เอามาแบบสภาพเดิมๆมาจาก โรงงาน หาบ่ได้ผมบอกตามตรงซะ ว่าผมก็เป็นคนแบบว่า เป็นแบบนิสัยแบบนั้นมาก่อนไงก่อนที่ผมสิมาเว้านะครับผม ไปหาซื้อรถเขาก็ไปตีตีนี่แต่ว่าผมหาจนเมื่อย จนพลาด รถที่พอใช้ไปนะครับผม ตีหลายนี่แหละครับก็ตามนี้ก็ตามนี้ มีตามนี้นะครับผม นะครับ ตามนี้เลย ราคาหกหมื่นเก้าครับผมเปิดไว้ หกหมื่นเก้ามารับเองนะครับผม ป้ายทะเบียนนี่เป็นไล่ไล่กราฟิกนะครับไล่แหง <laughs> มันไม่แตกนี่เนี่ยมันมันสื่อสื่อเขามาเขาเห็นมาแบบนี้ไป นะครับ จังซี่แหละที่ผมอยากถ่ายให้เบิ่ง เอ่อกับผู้ที่รับได้ผู้ที่รับบ่ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วมีขี่มันดีพอแฮงแล้วครับผมราคาหกหมื่นกว่าบาทซื้อมอเตอร์ไซค์ยังแพงกว่า นะครับ ยางนี่ประมาณขอบสิบสิบหกมั้ง ครับผมขอบสิบห้าครับยางขอบสิบห้า มันก็ยังพอใส่อะนิ่มๆครับผมเสียดีเบิดมันก็บ่แม่นของใหม่เนาะผมบ่ได้ ก็ได้บอกภาษีนี่หกสามนะครับยี่สิบมิถุนาหกสามอีกโดน อันนี้มีประกันผมประกันภัยชั้นสาม นะครับประกันภัยชั้นสามนะครับผม พูดแล้วเบิดอายุเก้ามีนาหกสามเหมือนกันครับประกันภัยชั้นสามดีนะครับผม นะครับดีครับ ติดไล่สติกเกอร์สติกเกอร์ รถแต่งสวยครับผมแต่งรอจังหน่อย อืม ตำนี้ตีเตียนกับเบิ้งเอาตามผมนี่แหละ สำหรับผมแล้ว มันเป็นสิ่งที่ว่าดี รถซุมื้อนี้มันหาได้ราคาถูก บ่คือแต่กี้ แต่กี้หายากครับแต่เดี๋ยวราคาถูกๆมาขาย นะครับซุมื้อนี้ถือก็มอเตอร์ไซค์อีก นะครับถือก็มอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม รถมอเตอร์ไซค์ยังแพงกว่าเลยครับพี่น้อง อย่าบอกว่าสั่นสิเราแถมเวลาขี่ตากแดดตากฝนร้อนพร้อม ไอ้ตัวนี้ กันแดด กันฝนได้ นะครับแอร์เย็นนะครับผมเพลงเพราะนะครับผมปลายท่อสีลุงดังมวนๆเนี่ยฟังเสียงสตาร์ทอยู่เลยครับผม นะครับเสียงสตาร์ทไว้นะครับผม ปลายท่อสีลุงดังเพราะดังมวนดีครับผมปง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  พุ่นคำซีสีลุง ทรงพระเจริญโอ้ยสติกเกอร์ก็สวยนะครับผม ไม่ต้องไปเฮ็ดหยังครับผมก็ซื้อราคาในรถทรงแต่งไปแล้วนะครับผม ในรถทรงแต่งไปแล้ว นะครับ ในรถทรงแต่งไป นะบ่ต้องไป เฮ็ดหยังอีก ก็ดีเติมแต่งก็แล้วแต่ความพิจารณาของลูกค้าที่สิซื้อไป นะครับผม นี่นะครับ เออประมาณนี้ ภายนอก บ่มีหยังหลาย สตาร์ทไว้ครับผมอันนี้สตาร์ทเครื่องเครื่องเงียบ นิ่งครับผมนิ่งแลนดีผมเอามาจากกรุงเทพแลนร้อยยี่ร้อยสิบร้อยสามไปแล้วแต่จังหวะ นะครับผม ไปเบิ่งภายใน นี่เนี่ยตัวที่เห็นเงาขาดไปเออฝากนะครับนี่ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม สองร้อยห้าสิบบาทรถเงาได้ไม่ต้องไปเสียเงินหลาย เข้าร้านลองเบิ่งเปียง นะครับ อันนี้ไอ้เงานะครับขนาดรถเก่ายังเงาได้นะครับผม รถเก่าก็เงาได้ครับผมด้วย เอ็กซ์ วัน Ceramic Wax Car สองร้อยห้าสิบบาท โอนก่อนครับผมทักไลน์มาได้ครับผม ไอ ดี ผมก็เบอร์โทรผมนี่แหละศูนย์หกสองสองสามสี่เก้าหกสี่สองนะครับผม ไอ ดี นะครับผม อันนี้เป็นสติกเกอร์ได้มั้งเนี่ยบ่ได้จอดสติกเกอร์เขาติดในมันงามซื่อ นะครับผม อันนี้เป็นฝาปิดน้ำมันเคปล่า นะครับผม เคปล่า ไปเบิ่งภายใน อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม คู่หลังนี่เป็นธรรมดานะครับพี่น้อง นะครับผม กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมคู่หลังเป็นกระจกธรรมดา แผงประตูประตูก็ตามนี้เลยครับผม มันมีเสียงเพลงอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตลดก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับพี่น้อง นะครับ นะครับโอเค ลดเพลงแล้ว แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมแอร์ เบาะอะ ไม่ไม่ ไม่ขาดไม่ต้องไปเห็นหยังครับผมไม่ต้องไปทำอะไรครับเบาะเบาะดึมๆนะครับผม แผงประตูหลัง นะครับ ข้างหลังนี้จะเป็นกระจกธรรมดานะครับผม โอ้ยมีไฟฟ้ากูหนามันก็รู้แล้วพี่น้องนะครับผมเบาะหลัง นะครับ City เหยียบ คำซีนะครับผมสีลุงนะครับผมสวย สวยครับสวย บอกกันยัง แน่นดี <laughs> แต่มันก็สิไงยังหน่อย <laughs> โอ้ย มันหาตบเลยกู <laughs> โอ้ เออ มันก็มีเป็นธรรมดาเนาะสิให้ แบบเกลี้ยงตับมันเป็นไปบ่ได้ดอกในโลกนี่หม้องใดที่บ่มีฝุ่น นอกจากหมู่โลกสวยนั่นน่ะ นะ ทางนี้ มาทางนี้ อื อ่าก็เบิ่งตามกล้องเลยนะครับผม เออไอเป็นภาพวิดีโอเป็นคนอธิบายผมก็ รู้เท่าที่ผมรู้นะไม่ได้รู้อิหยังจากพวกท่านหรอกหลายอิหยังจากพวกท่าน ไฟสว่างดี เออ แอล อี ดี ป่ะ สว่างไฟเพดาน โอ้นะมี ยันพร้อมมัน สตาร์ทเครื่องอยู่นั่นบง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 ดังดีก็เหยียบมันไหล มาเบิ่งกระจกใส่ได้นะครับผม กระจกไฟฟ้ากูน่ะ นะ ข้างนั้น นะก็ถือว่า โอเคผ่าน อืม นะ อธิบายข้างในมัน เข็มไม่ขึ้นเบิดนะครับพี่น้อง เข็มไม่ขึ้นเบิด แต่ดังเด้ <laughs> หกหมื่นเก้าว่าธรรมดาเด้ เออเข็มไม่ขึ้นเบิดนะครับผม อืม ว่ามันไม่ต้องไม่มีปัญหาว่าผมขี่ไก่มาแล้วผมเนี่ยเป็นคน ขับเอง นี่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีครบเบิดแผ่น เหรียญแผ่น อืม กำลังเหรียญแผ่นเร่งขึ้นเดี๋ยวมันสิติดเรียกกสิ แอร์เย็นอันนี้ก็เขาเอามาใส่นี่ครับผม อันนี้เขาเป็นเอ่อแนวเสียบชาร์จนะครับผมเสียบชาร์จสามช่องเลย อ่าติดใส่งานได้นะครับผมไม่แม้ว่าใส่บ่ได้นะครับใส่ได้เลยนะครับ นี่เขาต่อจาก ไป นะครับ เกียร์ออโต้ นะครับผมตัวนี้ก็เขาก็ใส่ เป็นลายงามบัวมันบ่มี เออเบิ่งพี่มองเกียร์พี่ นะครับ ไอ้ตัวนี้เขา ใส่งามมันก็สิจังไดของเขามาเออมาจังไดมันก็ว่างามดี เออ คือหลายเกินจังผ้าก๊อตนี่แหละ อันนี้ก็ ที่เก็บของนะครับ นี่ลายมัน อืม เป็นพื้นธรรมดา แต่ เรียบๆนี่ เฮ็ดใส่เองเบิดนั่นแหละ นะครับ เฮ็ดใส่เองเบิด อันนี้ก็เป็นที่เสียบชาร์จ เนี่ย ห่วยมีฮอดปืนด้วยโอ้อันตรายเลยปืนลูกสาว <laughs> เออใส่ได้นะครับเสียบชาร์จเออแล้วก็เสียบไปเลย เออไฟติดนะครับผม เออ เสียบสามสี่อันมีโทรศัพท์หลายเครื่องอ่ะโอ้ ความสะดวกได้การเลย เสียบลงไป นะครับผม โอเคครับประมาณนี้ ยังกับบ่มีหยังน่าเป็นห่วงดอก มื้อนี้ ใส่ได้ปกติ ก็แล้วแต่ผู้ที่พิจารณาผมว่า ตัวผมนี่เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีมันก็ถือว่าเป็นโชคดีหลายแล้วอย่างอื่นพิจารณาทีหลัง ส้นหนักส้นหน่อยส้นเบามันก็แล้วแต่สภาพทรงดีมาเอาเห็นมาสวยผมก็เอามาเบิดน่ะเห็นบ่ เออมีหนูพี่มาให้กำลังใจ นะครับ ไปเบิ่งเครื่อง สตาร์ทอยู่นะครับผมตอนนี้เครื่อง เครื่องยังทำงานอยู่นะครับผม เครื่องทำงานอยู่ เครื่องเป็นเครื่องพันห้า ฝากไว้ก็แล้วกันเอกวันเซรามิกอยากได้ก็สนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ทาง เฟซก็ว่ากันไปเดี๋ยวเอาไว้กัน อ้าว <laughs> ไม่ได้ซีเรียสพุ่นเพิ่นมาถ่ายของอยู่ ว่าสิโจมลักแล่นหนีไปจากหลังอยู่นี่ <laughs> กวางเต็มกึม นี่นะครับเครื่องทำงานอยู่นะครับ เครื่องดีครับเครื่องดีเงียบ ผ่านเพราะว่าผมเป็น คนเหยียบเองกับมือนี่แหละให้ละ ตัวเปิด เดี๋ยวนะพี่น้องสักพักหนึ่ง ค้ำก่อน นี่ครับผมเครื่อง เงียบ ครับผม อาจจะมีเสียงพัดลมจังหน่อย เออ เครื่องปัญหา ฝาแดงนี่พ่นเอาดอกพ่นกับพ่นค้าเครื่องไงผมได้มาลบออกเองเลย โอ้ย มันเป็นแนวไหน เออมักอยู่เครื่องเขา หน้ามื้อนี้ก็โอเคนะครับบ่มีดัน อืมพาวเวอร์ก็หมุนดี ได้เลื่อนดีนะครับผม ทำงานอยู่นะครับผมเครื่อง เครื่องยังทำงานอยู่ ขัน ก็ตามกล้องนี่แหละ ครับผมตามกล้องเบิ่งตามภาพตามกล้องเลย นะครับ ผมก็เป็นแค่คนนำเสนอ นะครับผมท่านก็เป็น คนพิจารณาไปเบื้องข้างหลัง เบื้องข้างหลัง ใกล้ที่สิบห้าแล้วผมก็ต้องขออนุญาต ไปเร็วจังหน่อย นี่ข้างหลัง ยังไง กว้างครับ กว้างขวาง มีล้ออะไรพร้อมนะครับผม ล้ออะไรอยู่ข้างล่าง นะ ผมไม่เห็นมือเอาขึ้นก็เอาขึ้นยากก็สรุปว่ามีก็แล้วกันครับล้ออะไร <laughs> เออแล้วก็นี่อย่าลืมครับมีประกันชั้นสามนะครับผม ประกันชั้นสามด้วยครับผม ตัวนี้ มีประกันชั้นสาม เอกสารก็พร้อม นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันโดยดีเสมอมาขอบคุณครับสวัสดีครับ